ประเดิมนะคะประเดิมตัวแรกนะคะโห
สีก็สวยคนได้ปลาก็สวยนะครับเอาละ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 เดี๋ยวก่อน ได้ละได้ละได้
เกือบเจ็ดโลเนาะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
เออเกือบเจ็ดโลไม่ไหวไหมเนี่ย
ไปคนเดียวได้เลย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะพบกับช่องสายรุ้งอาข่านะคะทุกคนวันนี้ ลุงจะพาทุกคนนะคะมาตกปลาค่ะทุกคนซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันนะคะคือฝนตกนะคะเมื่อคืนนะคะแต่ว่า น้ำก็ยังโอเคอยู่นะคะปกติค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า ได้ไหมนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่ามันมีปลาไหมนะคะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน ที่นี่ทุกคนว่ามีปลาไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเนาะว่าได้ปลากี่ตัวนะคะคือลุงมาตอนนี้ แบบได้ยินว่ามีคนได้ปลาด้วยนะคะแถวนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราได้ไหมนะคะเดี๋ยววันนี้ มากับ คุณสามีนะคะนี่กำลังเตรียมเตรียมตัวอยู่นะคะเตรียมของนะคะไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะคะ ก็ ก็ที่นี่ก็เหมือนเดิมนะคะคือเล่นได้แค่เฉพาะแค่ชินหลิวเนาะ
อืม
ชินหลิวนะคะทุกคน นี่มันเป็นเอ่อ อันนี้ทำให้รู้นะ <laughs> ยังไม่เสร็จนะคะก็ อาหารปลานะคะ อาหารปลาสู่อะไรไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราใช้อาหารปลาเนี่ยแหละมาตกนะคะ นี่วันนี้ก็ อากาศดีนะคะตอนเช้านะคะเดี๋ยวตอนที่เที่ยงนี่คือแบบ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะคะก็มีเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมามาตกด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็มี เอ่อพี่คนหนึ่งข้างๆนะคะได้ปลาตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าไปดูได้หรือเปล่านะคะ ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวให้พี่ไก่นะคะไปถ่ายมาให้นะคะว่าได้ปลาตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ไก่ไปถ่ายมาให้เนาะก็ที่นี่นะคะคือแถวเชียงรายเนี่ยแหละค่ะก็ เดี๋ยวมีคนสงสัยว่าไปที่ไหนนะคะก็ไม่ได้ไปไกลนะคะคือแถวเชียงรายเนี่ยแหละค่ะทุกคน อ่าไปค่ะ
อ้าวลงไป
ทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนคือปลาตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมบอกแล้วว่ามีปลานะคะคือแบบ เอ่อลุงก็เห็นแล้วเหมือนกันนะคะพี่เคยไปทำมามาให้แล้วนะคะคือแบบทำไมถึงอยู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าปลามันเอ่อตัวใหญ่มากค่ะทุกคนเป็นปลาอะไรนะ
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์นะคะประมาณห้าหกโลนะคะก็เลยใส่กระชังไม่ได้เนาะเพราะว่ามันถ้าใส่แล้วมันอาจจะทำให้มันขาดหรือว่า อ่าอะไรอะทำให้มัน เสียหรือกระชังเนี่ยใช่ไหม
อ่ามันหลุดได้ไง
มันหลุดได้เหรอ นั่นแหละนะคะก็เลยต้องเอาเอาเชือกนะคะมามาไว้นะคะ <laughs> ก็เลย ก็เลยอย่างที่เห็นนะคะก็เลยอยู่ข้างนอกค่ะทุกคน คือแบบ ใหญ่มากเลยเนาะใหญ่มากค่ะทุกคนคือดูจากกล้องก็คืออาจจะเหมือนตัวเล็กเนาะแต่ว่ามันห้าหกโลนะคะเออแล้วก็เนี่ย คุณลุงคนนี้ไม่ใช่นะคะอีกอีกคนหนึ่งนะคะพี่อีกคนหนึ่งที่ ตกอยู่ที่ข้างนู้นนะคะคุณลุงนี่คือเพิ่งมาใหม่นะคะก็เลยยังไม่ได้นะคะอย่าได้แบบนั้นสักตัวบ้างนะคะวันนี้ขอนะคะขอสักตัวนะคะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า <laughs> มาลุ้นกันนะคะก็เอาใช้ชิเหลียวนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะก็ใช้แบบนี้ตกได้นะคะค่ะมาลุ้นกันนะคะวันนี้ อันนี้คือทุ่งนะคะทุกคน ยังไม่มาเลยนะปลายังไม่เข้าเลยนะ บางทีก็อาจจะเข้าช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็นนะคะประมาณบ่ายสามโมงอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบ่ายสามโมงนี่คือแบบ ต้องไปรับลูกนะคะถือเวลานะคะก็เลย <laughs> บางทีก็เจ็บใจนะคะ <laughs> บางทีก็ไม่อยากกลับบ้านนะคะนี่
อ่า
<laughs> ปรับที่นะคะ มี ฟองนะคะใช่ไหม
อืมมีฟองปลาเข้ามาแล้ว
มีฟองปลาเข้ามาแล้วนะคะมีเข้ามาบ้างแล้วนะแต่ว่ายังไม่มากิน ดึงแล้วดึงแล้ว
ลูก
โอ
ได้แล้ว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 
้ ได้แล้วนะคะตัวแรกโอ้โห
อ๋อเป็นปลาหมอ
โอ้โห เอ้า ไปตีตัวไหน
<laughs> ปลาหมอ
นี่ โอ้ย ตัวไหนเนี่ย
พามาตกปลาเล่น
ปลาหมอปลาหมอค่ะทุกคน ปลาหมอมาถ่ายใกล้ๆสีสวยมาก
อ่าสีสวยมาก
นี่ สีสวยมากเลยนะ ประเดิมนะคะประเดิมตัวแรกนะคะโห
สีก็สวยคนได้ปลาก็สวยนะครับ
ชมนะคะ อุ้ย นี่ ประมาณนี้นะคะอุ้ย เล็กๆ เดี๋ยวมันลึ่งนี่ไม่ใช่นะ เมื่อกี้โยนแถวไหนแถวนู้นเนาะ
แถวบัวบัวเนี่ยที่มีฟองออกอยู่นั่นแหละ เออนั่นแหละ
ไหน เมื่อกี้เกือบเกือบลื่นลงไปในน้ำแล้วนะคะ
ขาเหยียบไม่ได้ใช่ไหม เอาละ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 เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ลุ้นกันว่าปลาอะไร ตั้งทุ่งสูงเกินไปนะแต่มันก็เลย ดึงไม่จมสักที อันนั้นผมได้เอาไปเหรอ
เขาละอ่อนจม
ฮะ
ได้สักตัว
คนตะกี้นี่ผมได้เอาไปเหรอ
ไปไปอ่ะล่ะนี่เปลี่ยนไม่จะเอาไปลาบอย่างมันม้วน
โอ้
อย่างเอาละ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ไอ
มาดูปลาที่ตกได้นะคะ
้ เออ เจ็ดโล
กี่โล
โอ้ตัวกี้กันบิ๊กกันล่ำกันล่ำคือมันคือเงา
หกโล
ฮะ
หกจุดเก้าหก
หกจุดหกเจ็ดเจ็ดโลเนาะ
เออเกือบเจ็ดโล
ตัวใหญ่มาก
ยกบับใต้เลยเนี่ย
เออ
โอ้
เจ็ดโล
โห
เจ็ดโล
อืม
เอาปลาเอาปลาเพื่อนนะคะมาถ่ายรูปนะคะทุกคน
ไปโม่คือเขาเนาะ ไปโม่ไหวไหมไหวไหมเนี่ย
ไปคนเดียวได้เลยเอาถ่ายเลย ถ่ายเลยลูก
โอ้โหตัวนี้
คือเมื่อกี้บอกว่าโหดโลใช่ไหมคะทุกคนคือโหดโลเนาะโหดโลเนาะ
หกจุดเก้าห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่
ตีเป็นเจ็ดโล
โล
คือแบบ
เออ
อืม
หนักมากทุกคนก็เลยแบบว่ายกนะคะยกมาถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ได้นะ
เรียบร้อยแกเลยเอาเอานั่นออก
ค่ะ ใหญ่มาก
พอระยำไทยอ่ะ
พอแล้วค่ะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ขึ้นมาเลย
ปลาตะเพียนนะคะ
เราติดกระดุมเส้น ปลาจะเข้าเนี่ยโอ้ยฟองฟองอะไรดิ
ตอนนี้ลมแรงมากค่ะทุกคนโอ้โห นะคะแบบนี้
ตกเยอะไปเดี๋ยว
ปลาที่ได้วันนี้นะคะได้แต่ปลาหมอค่ะทุกคนดู ปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะคะ
แต่ต้องไปลงเลย
แล้วก็ อาซาเด นี่ก็พอได้หนึ่งมื้อนะคะ มีแต่ปลาหมอปลาหมอเข้ามาเลยวันนี้ถ้าวางเลยเนี่ยดู แล้วก็มีปลาตะเพียนใช่ไหม ปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ทำไม่ถ่ายไม่ทันสักตัวเลยนะคะ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนคือลมพัดแรงมากตอนนี้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วด้วยค่ะที่จะต้องไปรับ อ่าเจ้าตัวเล็กสองคนนะคะ คือวันนี้อ่าเข้าแต่ปลาหมอนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือพอได้หนึ่งมื้อเนาะ แล้วก็ถ่ายไม่ทันสักตัวค่ะทุกคน แล้วก็เอ่อ คือถ่ายจากมือถือเนาะก็เลยแบบว่าถ้าถ่ายที่ไว้ถ้าวางก็อาจจะแบ่งโหมดได้นะคะ ทุกคน ถามว่าทำไมไม่มี power bank หรออย่างนี้นะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่ามันช้านะคะ ทุกคนก็เลย ถ่ายไม่ได้นะคะ ถ่ายได้แค่บางส่วนนะคะ เดี๋ยว เอ่อขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนจะมาแล้วนะคะ คือลมพัดแรงมากตอนนี้นะต้องวิ่งกลับบ้านซะก่อนนะคะ เดี๋ยวทางคือบ้านของลุงนะคือไม่ได้นะ ถ้ามันช้าๆนะคะ ก็เพื่อนบ้านก็กลับไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะอู้ตัวนี้แรงมากแล้วก็อากาศเย็นมากด้วยเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ